ให้กินไอติมด้วย มีไอติมมา ถ้าใครจะไปอัน มีความสุขนะ ใครได้ทำบุญ เขาจะไม่มีทุกทุกไม่มีตลอดนะ มีเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งทำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบายสีสวยงามมากยายป่วยก็ตื่นแต่ตีตีห้าไปเย็นๆมาก็ได้ไปดูบ้างแล้วคนเนาะเยอะแยะมากเลยนะเพื่อนๆ ของกินเขาก็มีให้กินไอติมด้วย มีไอติมมา ถ้าใครจะไปอันกับที่วัดปะค่ะไปสร้างทำพันเยอะเอาไปทำบุญกัน แล้วเขาจะไปสร้างวิหารหรือว่าโบสถ์นี่แหละโบสถ์ทองคำเนาะโบสถ์ทองคำที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีโบสถ์แล้วก็บวชเณรฤดูร้อน ค่าน้ำค่าไฟค่านี้ชำระหนี้สงฆ์อะไรยายบวยก็ทำเนาะวันเนี้ยทานของคนที่ไปทำบุญเนาะสังฆทานได้ไปคนทำบุญไปบางคนก็สองพันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบายสีสวยงามมากยายป่วยก็ตื่นแต่ตีตีห้าไปเย็นๆมาก็ได้ไปดูบ้างแล้วคนเนาะวันอาทิตย์นี้ได้มีโอกาสได้ไปร่วมบวงสรวงที่บ้านสายลมนะจ๊ะอาหารสดตอนตอนห้าโมง
เปลือง
หลวงพ่อก็จะฉันอาหารตอนห้าโมง แล้วก็มารับสังฆสี
ซื้อเสื้อ
ทำบายสีเนี่ย
จากตารางหวังว่าได้
ผู้คนก็หลั่งไหลมากันเต็มโทรศัพท์ยายบวยปิดอัตโนมัติเลยนะเพื่อนๆ บารมีหลวงพ่อ อยากให้เราได้มุ่งไปทาง
ป้าโทรหาพ่อ
เพิ่งได้มีโอกาสไปวันนี้ ดีใจมากขี่รถเมล์ไปแต่เช้า รถเมล์สายอะไรก็ไม่รู้จำยังรบกวน ไม่มีใครจะไปโทรไปหาเราให้ติดได้แน่นอนนะ ปาฏิหาริย์อย่างมากเลย ดีใจมากขี่รถเมล์ไปแต่เช้า รถเมล์สายอะไรก็ไม่รู้จำ สวยงามมีช่างภาพหลายคน ก็มีประชาชนมาเยอะแยะเขาว่าวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อฤาษีเยอะแยะมากเลยนะเพื่อนๆ ของกินเขาก็มี
โอ้โห
ให้กินไอติมด้วย มีไอติมมา ถ้าใครจะไปอันเยอะแยะมากเลยนะเพื่อนๆ ของกินเขาก็มี
โอ้โห
ให้กินไอติมด้วย มีไอติมมา ถ้าใครจะไปอัน วันอาทิตย์นี้ได้มีโอกาสได้ไป ร่วมบวงสรวงที่บ้านสายลม นะจ๊ะ ก็ได้สบายใจแล้วไปได้ไปนั่งกรรมฐานอีก เนาะ ประมาณ เที่ยงไปถึงบ่ายสอง สวยงามมีช่างภาพหลายคน ก็มีประชาชนมาเยอะแยะเขาว่าวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อฤาษี สี
ซื้อเสื้อน้ำมันมันมีลายไหนบ้างต้องแจกตารางแบบมอได้
ทำบายสีเนี่ย เนาะ ผู้คนก็หลั่งไหลมากันเต็ม โทรศัพท์ยายบวยปิดอัตโนมัติเลยนะเพื่อนๆ บารมีหลวงพ่อ อยากให้เราได้มุ่งไปทาง เนาะยายบวยไป
นึ่งอะไรทำข้าวเหนียวมะม่วง
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ พหลโยธินซอยแปด
ยังทำไม่เสร็จเลยเนี่ยเพิ่งมานึ่งข้าวเหนียวเพิ่งมาเมื่อกี้
อืม สวยงามมีช่างภาพหลายคน ก็มีประชาชนมาเยอะแยะเขาว่าวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อฤาษี มีความสุขนะใครได้ทำบุญ เขาจะไม่มีทุกทุกไม่มี ตลอดนะ มีเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
เขาบอกว่าไม่มีสัญญาณเลยถ่ายวิดีโอไม่ได้
ทำไม่ได้เลยตอนก่อนตอนกลับมาก็ ขึ้นรถสาย ห้าศูนย์เก้ามา มา รถเมล์พหลโยธินซอยแปด ดีใจมากขี่รถเมล์ไปแต่เช้า รถเมล์สายอะไรก็ไม่รู้จำไม่ โทรศัพท์ยายบวยปิดอัตโนมัติเลยนะเพื่อนๆ บารมีหลวงพ่อ อยากให้เราได้มุ่งไปทาง ก็ได้สบายใจแล้วไปได้ไปนั่งกรรมฐานอีก เนาะ ประมาณ เที่ยงไปถึงบ่ายสอง สี
ซื้อเสื้อน้ำมันมันมีลายไหนบ้างต้องแจกตารางแบบมอได้
ทำบายสีเนี่ย เนาะ
ลายสวย
ผู้คนก็หลั่งไหลมากันเต็มเย็นๆ มาก็ได้ไปดูบ้างแล้ว คนเนาะ เดือนนึงก็ทำทีนึง
ตัดสัญญาณ
ของต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือนเนาะ ไป หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษี พระพรหมยานที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ บายสีสวยงามมาก ยายป่วยก็ตื่นแต่ตี ตีห้า ไป แล้วก็สวยสวย สวยมาก
แล้วห้อง
บายสีเขาทำบายสีสวยสวย
ดึงออกไปหมดแล้วเหรอ
ยายป่วยนี่ ชอบมากเลย เดือนนึงก็ทำทีนึง
ตัดสัญญาณ
ของต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือนเนาะ ไป เดือนนึงก็ทำทีนึง
เขาตัดสัญญาณ
ของต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือนเนาะ ไป นี่เนาะ นี่เขาก็มีประวัตินะแต่ยายบวยจำไม่ได้เนาะเขาเล่ามา ว่าประวัติของหลวงพ่อที่มา เขายกเนาะยายบวยไป
นึ่งอะไรทำข้าวเหนียวมะม่วง
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพหลโยธินซอยแปด
ยังทำไม่เสร็จเลยเนี่ยเพิ่งมานึ่งข้าวเหนียวเพิ่งมาเมื่อกี้
อืม
ทาเพดานด้วย
อาหารสดตอนตอนห้าโมง
หัวเปลือง
หลวงพ่อก็
ด้วย
จะฉันอาหารตอนห้าโมง แล้วก็มารับสังฆ ตั้งแต่ห้าโมง นั่นแหละแล้วไปถึงบ่ายสองไปนั่งกรรมฐาน ไปเข้าไปที่นั่นน่ะเขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์เลยนะขี่รถเมล์ไปจ้ะวันนี้ ไม่ได้ไปคอมเมนต์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเลย ไม่มี เวลาเลย อยู่คนละที่รถ บุรุษพยาบาลก็ เข็นมาให้อยู่ใกล้กัน <laughs> จะไปทีนึงแล้วตั้งแต่
ป้าโทรหาพ่อ
ปีกายแล้วเนาะ นี่เขาก็มีประวัตินะแต่ยายบวยจำไม่ได้เนาะเขาเล่ามา ว่าประวัติของหลวงพ่อที่มา เขายก มีความสุขนะใครได้ทำบุญเขาจะไม่มีทุกทุก
เออ
ไม่มี ตลอดนะมีเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
เขาบอกว่าไม่มีสัญญาณเลยถ่ายวิดีโอไม่ได้
ทำกัน ยายบวยก็ปลื้มได้มีโอกาสได้ไปเนาะ บุญวาสนา ให้ได้ไป ก็ได้สบายใจแล้วไปได้ไปนั่งกรรมฐานอีก เนาะ ประมาณ เที่ยงไปถึงบ่ายสอง โทรศัพท์ยายบวยปิดอัตโนมัติเลยนะเพื่อนๆบารมีหลวงพ่อ อยากให้เราได้มุ่งไปทาง เดือนนึงก็ทำทีนึง
เขาตัดสัญญาณ
ของต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือนเนาะ ไป โทรศัพท์ยายบวยปิดอัตโนมัติเลยนะเพื่อนๆบารมีหลวงพ่อ อยากให้เราได้มุ่งไปทาง วันเนี้ย วันนี้ยายบวยไม่มีไม่ว่าง ได้ไปกดคอมเมนต์หรือว่าตอบคอมเมนต์เพื่อนๆไม่ได้ไปดูโค ตอนวันเนี้ย วันนี้ยายบวยไม่มีไม่ว่าง ได้ไปกดคอมเมนต์หรือว่าตอบคอมเมนต์เพื่อนๆไม่ได้ไปดูโค ตอนสถานที่นี้ให้มาผู้คนมาปฏิบัติธรรม ได้มาร่วมทำบุญทำกุศล วันนี้ยายบวยก็ได้ร่วมทำบุญ มีความสุขนะใครได้ทำบุญเขาจะไม่มีทุกทุก
เออ
ไม่มี ตลอดนะมีเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
เขาบอกว่าไม่มีสัญญาณเลยถ่ายวิดีโอไม่ได้
ทำมีพี่คนหนึ่งเขามาชวนไปเจอกันที่โรงพยาบาล ก็เหมือนกับหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษี พระพรหมยานที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี สถานที่นี้ให้มาผู้คนมาปฏิบัติธรรม ได้มาร่วมทำบุญทำกุศล วันนี้ยายบวยก็ได้ร่วมทำบุญ เดือนนึงก็ทำทีนึง
ตัดสัญญาณ
ของต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือนเนาะ ไป เดือนนึงก็ทำทีนึง
ตัดสัญญาณ
ของต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือนเนาะ ไป
ป้าโทรหาพ่อบอกว่าจะไปอะไรนะดูงานพรุ่งนี้
เพิ่งได้มีโอกาสไปวันนี้ รบกวน ไม่มีใครจะไปโทรไปหาเราให้ติดได้แน่นอนนะ
กลับมาแล้ว
ปาฏิหาริย์อย่างมากเลย